สวัสดีครับ บอกกล่าวข่าวลุงจงครับ เจอลุงจงอีกแล้วครับ วันนี้ครับ ลุงจงพามาดูต้นสมุนไพรเหมือนเดิมครับ วันนี้จะพามาดูต้นอะไรดูครับ นี่ข้างหน้าลุงจงนี่เองนะครับ เขาเรียกว่าต้นมะตาดนะครับ ใครรู้จักบ้างครับ ต้นมะตาดนะครับ ต้นมะตาดก็มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับ อย่างเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่เขาก็เรียกว่า ต้นส้านใหญ่ ส้านปรุนะครับ ส้านเป้านะครับ ส่วนจังหวัดตรังนะครับ เขาก็เรียกว่าต้นแส้นนะครับ ต้นแส้น แถวอีสานเรียกว่า บักสั้นใหญ่ <laughs> บักสั้นใหญ่นะครับ ส่วนไทยใหญ่นะครับ ไทยใหญ่เขาก็เรียกว่าแอปเปิลมอญนะครับ มันเหมือนแอปเปิลนะครับ หรือว่าไม้ส้านหลวง ส่วนท่านชาวเขากะเหรี่ยงก็จะเรียกว่า ตึกคือเมาะ ตึกคือเมาะนะครับ เป็นพืชดั้งเดิมของอินเดียนะครับ อินเดียใกล้ๆเรานี่เองนะครับ ลักษณะของลำต้นนะครับ ลักษณะของลำต้นก็เป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ สูงประมาณ 20 เมตรได้ เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับ ไม่ผลัดใบนะครับ ต้นเป็นทรงเรือนยอดนะครับ ทรงพุ่มกลม หรือว่ารูปไข่นะครับ ลำต้นมักจะคดงอไม่ตั้งตรงนะครับ มีปุ่มปมปรากฏอยู่ตามลำต้นนะครับ น่าจะเป็นรอยที่กิ่งแห้งมันหลุดร่วงออกไปนะครับ เปลือกต้นหนานะครับ สีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลออกแดงๆนะครับ ถ้าเป็นต้นแก่ก็เปลือกต้นก็จะกลายเป็นสีเทา หลุดล่อนออกเป็นแผ่นๆนะครับ ออกเป็นแผ่นๆ ใบเป็นใบเดี่ยวนะครับ เป็นรูปใบหอก ปลายใบก็จะแหลมนะครับ โคนใบเรียว แผ่นใบหนานะครับ ใบเป็นคลื่นลอนตามเส้นแขนงนะครับ ขอบใบเป็นหยักหรือเป็นฟันเลื่อยนะครับ ส่วนดอกของเขา ดอกก็มีสีขาวอ่อนและมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ออกดอกเดี่ยวๆบริเวณง่ามใบ ดอกมีกลีบ 5 กลีบครับ ดอกอ่อนก็จะคล้ายผล แต่เมื่อแก่มาก็จะบานออกเป็นดอกนะครับ ส่วนลูกของเขานะครับ ลูกมะตาด ผลก็จะเป็นผลเดี่ยวสดนะครับ รูปทรงกลมใหญ่อวบ ผลออกสีเขียวนะครับ เมื่อแก่ก็จะเป็นสีเหลืองเข้ม มีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ มีเมือกเหนียวๆ มีรสเปรี้ยวอมฝาด ส่วนในผลก็จะมีเมล็ดสีน้ำตาลอยู่นะครับ วันนี้ลุงจงจะบอกสรรพคุณนะครับ สรรพคุณของเขานะครับ เด่นมากนะครับ สรรพคุณนะครับ เริ่มจากรากของเขาเลยดีกว่านะครับ ใช้เป็นยาถอนพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ รากของเขา เปลือกต้นก็จะลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ถอนพิษไข้ลดไข้นะครับ นำมาเคี้ยวช่วยทำให้เหงือกและฟันแข็งแรงนะครับ แก้ท้องเสียโดยการต้มดื่มน้ำนะครับ เปลือกต้น เป็นยาระบายนะครับ ใช้สมานแผล ส่วนผลนะครับ ผลของเขาก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะครับ บำรุงร่างกาย เป็นยาเย็นนะครับ ช่วยต้านอาการลมชักนะครับ แล้วก็ช่วยแก้อาการไอ ขับเสมหะ ใช้เป็นยาแก้ปวดท้องนะครับ เมือกของผลนะครับ ช่วยเคลือบกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ดีนะครับ เมือกของเขานะครับ เมือกที่อยู่ในผล ช่วยในระบบขับถ่ายได้ดีนะครับ เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะครับ ส่วนประโยชน์อื่นๆก็นำไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ ทำฟืนนะครับ ได้ประโยชน์เยอะนะครับ ปลูกเป็นร่มเงานะครับ ปลูกใช้เป็นร่มเงาใช้ประดับนะครับ เพราะดอกของเขาก็จะเด่นๆนะครับ เมล็ดนะครับ เมล็ดที่แก่ก็สามารถนำมาทานสดๆได้นะครับ มันจะออกมันๆนะครับ นี่คือประโยชน์และเป็นประโยชน์และเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งของต้นมะตาดนะครับ เมือกของผลมะตาดก็สามารถนำมาบำรุงเส้นผมได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ลุงจงได้มาบอกมากล่าวให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะครับ เผื่อท่านใดมองเห็นแล้วไม่รู้จักไอ้ต้นอะไรวะนั่นมันมีประโยชน์อะไรนะครับ เผื่อนะครับ เผื่อนะครับ ใครรู้จักแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลุงจงก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ เจอลุงจงในคลิปหน้านะครับ จะหาสมุนไพรมาฝากเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมติดตามลุงจงด้วยก็แล้วกันนะครับ ใครติดตามแล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ